สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่องบ่าวยันพาม่วนพาเลาะอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เราไปหาหน่อไม้มานะครับ กับเด็กๆ วันนี้เด็กๆของเราก็จะพามาทำแกงหน่อไม้กันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกิ่งกระดิ่งแมวไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ กับเด็กๆของเรานะครับ เริ่มกันเลยครับ
ต้องปอกต้องปอก
ไม่เราต้องพอปอกมาถึงยอดมันใช่ไหม เนี่ยมันเริ่ม อันนี้แล้วเราจะกำมันอย่างนี้ ตรงอ่อนๆมันจะติดมาเงี้ย นี่ตรงอ่อนๆมันจะติดอย่างนี้ เราก็กำขึ้นมาเรื่อย ทำเป็นไหมสอนไปแล้วเมื่อกี้
ทำไมเป็นวุ้นๆอ่ะ
นี่นะครับหน่อไม้ของเรา ที่เราปอกเสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ผมก็จะทำการ ทุบนะครับ โดยการทุบนะครับ ทุบอย่างนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะหั่นเชือบ หั่นชึบแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับ หลังจากที่เราทุบเสร็จนะครับ ก็จะมาออกมาสภาพแบบนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะ นำไปต้มเพื่อให้มันจืดนะครับ แล้วเราค่อยแกงนะครับ เดี๋ยวเรามารอชม ตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราทำยังไงครับ ให้ น้องเปียกับน้องกิฟเอาหน่อไม้ใส่นะครับ
เดี๋ยวเอาใส่เลย
น้ำเริ่มร้อนแล้วครับ ตอนนี้ เชฟตัวน้อยของเรา เชฟกิฟ กับเชฟเปีย ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ รอให้ หน่อไม้จืดนะครับ ให้มันหมดรสขมนะครับเราถึงจะ มาทำการแกงนะครับ ก็จะมาเก็บใบแมงลักกันนะครับ นี่ครับแมงลักของเราเป็น
เก็บได้เหรอ
แมงลักปลอดสารพิษนะครับ ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงนะครับ พอแล้ว ใบแมงลักของเรานะครับปลอดสารพิษนะครับดูนะครับ มันจะมีหนอนขึ้นนะครับมันจะมี นี่ครับ มีหนอนมากินใบนะครับ ของแมงลักนะครับ เราจะไม่ฉีดยานะครับผักในสวนนี่จะปลอดสารพิษนะครับ เราจะมาเก็บใบย่านางนะครับ เด็กๆกำลังเก็บอยู่ ใบย่านางครับเต็มเลยครับ เยอะมากเลยครับ พอแล้ว พอยังได้เยอะยัง โอ้ยยังไม่ได้เยอะ
พอแล้วละแค่นี้น้อยเดียวเอง
พอแล้ว แกงนิดเดียวเราแกงไม่เยอะ เอามาดูนะครับ ได้เยอะแล้ว นะครับ กิบได้เยอะๆยัง
เยอะแล้ว
พอยัง
พอแล้ว
งั้นเรากลับเลยครับเราได้อีกหนึ่งวัตถุดิบแล้วนะครับ
ไปทำกันเลย
ไปตอนนี้เราก็ต้มน้ำจน จะแห้งนะครับเหลือน้ำอยู่นิดเดียวนะครับ เหลือน้ำอยู่นิดเดียวเราก็จะใส่น้ำยะนางแล้วนะครับทีนี้
เราก็ใส่น้ำยานางแล้วนะคะ
เราจะทำการปรุงนะครับถ้าน้ำเดือดนี่เราจะปรุงเลยนะครับ มาดูนะครับเรา อันนี้เราพริกนะครับ พริกเราตำแล้วก็ ลูกโดดนะครับแล้วก็น้ำปลาร้านะครับ เราจะใส่ลงไปเลยครับ ใส่เลยครับใส่เลย เราเตรียมใบแมงลักนะครับ ของเรา ก็จะ เด็ด ใบแมงลักเตรียมไว้เลยนะครับ ใส่เห็ดลงไปแล้วครับ นี่ครับ เห็ดพร้อมกับ แมงจิ๊โป่มนะครับแล้วก็มี เห็ดโคน เห็ดโคนหรือว่าเห็ดปวกครับ ประมาณ 5-6 ดอกครับที่เราเจอเมื่อวานนี้ครับที่เราไปหาหน่อไม้ครับไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ คนนะครับ คนให้เข้ากันนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับเราต้องใส่ครับข้าวเบียร์ เราจะเอา ข้าวเหนียวครับไปคั่วแค่พอหอมนะครับ แล้วเราก็จะตำให้ละเอียดแล้วก็มาใส่นะครับใส่หมดนี่เลยครับประมาณ1 ทัพพีนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับ น้ำก็จะออกมาข้นๆนะครับ เราใส่ใบแมงลักนะครับ เรายกลงมาแล้วครับใส่ใบแมงลักครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ใส่ไปแล้วครับ ใส่แมงลักที่เราเด็ดไว้นะครับ ร้อนๆอยู่ครับ อันเสร็จแล้วครับ ดูสีสันนะครับของเราแกงหน่อไม้ มีตัวกิ๊โป่มด้วยนะครับ ดูนะครับ แกงหน่อไม้ของเรานะครับ ใส่แมงกิ๊โป่ม น่ากินมากๆเลยครับ มีเห็ดแล้วก็แมงกิ๊โป่ม เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันนะครับ กับข้าวของเราวันนี้ก็จะมี นึ่งปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ป้า
ก็จะมี บวบนะครับบวบหอมนึ่งบวบหอมนะครับ แล้วก็จะมี
บอล
น้ำพริก ก็จะมีแจ่วพริกสดนะครับ และพระเอกของเราวันนี้ ก็คือ นี่ครับ แกงหน่อไม้ ใส่ แมงจิ๊โป่มนะครับ แล้วก็ มีไส้กรอกย่างนะครับกับข้าวของเรา โอ้มีเห็ดปวกด้วยเอาก็หยิบให้มันเขาเห็นหน่อยมานี่หน่อยดิ ชันขึ้น และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณทุกท่าน ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกิ่งกระดิ่งแมวไว้แจ้งเตือนด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ